โอ้โอ้จะมาแล้วโอ้มันจะฆ่ากู ไป
หนุ่มหนุ่ม
พวกทำอะไรกันอยู่
โอ้ว่าไง
ว่าไงพวก นี่พวกนายเอา Crocodile มาจากไหนอะ
อ้าว
เอ้ผู้ชายตรงนั้นไว้นั่นแหละเขาเอามาให้เราเองล่ะเอาเอาเอา
เออ
โอ้ฉันอยากฉันฉันอยากจะจับ
ไม่เมื่อกี้
Crocodile นะมันแย่มันโคตรโคตรจะแย่ นี่ไม่ทราบว่ามึงจะแย่งบทพูดกันไหม ฉันหวังว่า Crocodile มันจะปลอดภัย Crocodile มันเป็นสปีชีส์ที่โคตรอันตรายเลย mokey
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้โดน
ว่าไง เพื่อก
นี่มันอะไรอ่ะ
เรากำลังดูแล Crocodile อยู่นะเว้ย
นั่นมัน alligator นะ
ไม่มันคือ Crocodile
นี่มึงตาบอดหรือว่ามึงโง่วะเนี่ย มันคือ alligator
ผมอะไรคือ Crocodile ครับปู เอาละเออเออหนูไม่รู้เออขอโทษค่ะ
ถุยฉันจะโทรหาตำรวจตำรวจ เว้ย พี่หมาพ่องเออเออเกิดอะไรขึ้นครับ
ไปเป็น Crocodile มาเดี๋ยวนี้ จัดการ
คุณแม่ครับนี่มึงโง่หรือมึงตาบอดมันคือ alligator
ใช่ถูกต้องมันคือ alligator
อะไรนะ
ผมคือ alligator ครับฟู
ไม่ไม่ไม่อย่านะอย่านะ ตลกกันมากใช่ไหม
งั้นพวกมึงก็สมควรตาย
ว้าวคุณแม่ครับใจเย็นนะครับคุณแม่คุณแม่
ปัง
ทุเรศไอ้สัสแค่นั้นแหละคุณแม่คุณโดนจับแล้วเอ้ยเอ้ยโอเคผมผมขอโทษโอเคผมผมไปแล้วนะผมผมมีงานเพิ่มนะ
ในที่สุดฉันก็ชนะแล้ว
ฉัน เฮล
โอ้ แกเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นชาวออสเตรเลียครับฟู
และฉันไม่แคร์
โอ้ยสัตว์สักจะเดียว
ไม่
ไอสัตว์นรกเอ้ยฉันจะฆ่าพวกมึงทั้งหมดสักสันเฮล
เลย อี
โอ้ คอยช่วยพวกเราเปรียบมือหน่อย
สักจะเดียว
นี่ก็เราขโมยว่าตาย
ครัชในที่สุดฉันก็ได้คริสต์คคคคคครัชฉันสามารถทำให้ความฝันฉันเป็นจริง